สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ทั้งในเพจกพ.แล้วก็ใน ไลน์ แอดนะที่กำลังเตรียมตัวสอบกพ.ปี 60 นี้ วันนี้เราก็มาเฉลยข้อสอบ อันนี้เป็นข้อสอบจริงเมื่อปี 59 นะ ที่พี่ๆเขาทำมาแล้วก็จำโจทย์มา เราก็จะมาเสนอแนะวิธีคิด อย่าบอกว่าเฉลยเลยบอกว่าดูวิธีคิด ดูวิธีทำว่าเขาทำโจทย์ยังไง เนี่ยโจทย์ของมันโจทย์ง่ายๆสั้นๆ x เท่ากับ 5y y เท่ากับ 5x แล้วเขาถามว่า x มีค่าเท่าใด เนี่ยบางคนเห็นสมการอย่างนี้งงแล้วยาก ไม่ทำข้ามไปทำข้ออื่น แต่หารู้ไหมว่าข้อนี้เหมือนเส้นผมบังภูเขา ก็คือเขาบอกว่า x เท่ากับ 5y แล้วเขาก็ให้ค่าของ y มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่เอา y เข้ามาแทนค่าในตรงนี้เนี่ยเรามาลองดูแนวคิดนะ เราตั้งสมการให้ x เท่ากับ 5y เป็นสมการที่ 1 y เท่ากับ 5x เป็นสมการที่ 2 แล้วทำไมเราต้องเอา y เนี่ยมาแทนค่า y ใน x เพราะว่าเขาถาม x เนี่ยเทคนิคในการแก้โจทย์สมการของคณิตศาสตร์ ให้เราดูว่าโจทย์ถามอะไร เราให้แทนค่าตัวนั้นน่ะ ถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยเขาไม่ได้บอกว่า x เขาบอกว่า y เราก็ต้องเอาสมการ y เนี่ย แล้วก็เอา x เนี่ยมาแทนค่า แต่ในโจทย์เขาถาม x ก็อย่างสมมุติว่าเขาถามว่าถ้าเราตั้งโจทย์สมการนะ อย่างเขาถามว่าอายุเท่าใดอะไรเงี้ย เราต้องเอาอายุมาเป็น x โดยที่ไม่ทราบค่า แล้วเราก็หาค่า x ออกมา นั่นคือเป็นคำตอบ อันนั้นก็คือเทคนิค อย่างข้อนี้เขาถาม x พอเขาถาม x ให้เราเล็งมาที่สมการ x เลย เพราะว่าเราต้องหาคำตอบของ x เราจะไม่ไปดูสมการ y แล้วแทนค่า y แล้วค่อยไปหา x นะ เขาถาม x เราก็เริ่มที่ x อันนี้ก็คือที่บอกว่าบางคนจะบอกทำไมไปแทนสมการ x ล่ะทำไมไม่แทนสมการ y อันนี้ก็คือเทคนิค เขาถามหา x เนาะ เราก็ไม่ไปหาที่ y มา เราให้เป็นสมการนี่คือโจทย์ให้มานะ x เท่ากับ 5y เป็นสมการที่ 1 แล้วก็ y เท่ากับ 5x เป็นสมการที่ 2 อย่างที่พี่แป้งบอกเมื่อกี้เนี่ย ก็คือโจทย์ข้อนี้มันง่าย เหมือนเส้นผมบังภูเขา ถ้าเรามองภาพออก เราก็จะได้ แต่ถ้าเราเห็นโจทย์อย่างเงี้ย ตอนแรกเราจะไม่ทันคิดหรอก เฮ้ย จะแทนค่ายังไงเนี่ย มี x มี y สมการ2ตัวจะทำยังไงยาก เราก็ไม่ทำก็ผ่านไป แต่ตรงเนี้ยโจทย์บอกว่า y เท่ากับ 5x คือเขาให้ค่า y เรามาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มาแทนค่าในสมการเลย เอา y ในสมการที่2เนี่ย เข้ามาแทนค่า y ในสมการที่1เราก็จะได้ x มันอยู่อยู่แล้ว 5 ก็อยู่เหมือนเดิม y ตัวเนี้ยเขาบอกแล้วว่า y เท่ากับ 5x ใช่ไหมเราก็เอา 5x มาใส่ ตรงนี้ชิดกันเป็นคูณนะ วิธีการแก้สมการแล้วทีเนี้ย x ตัวเดียวก็เท่ากับ 5 นี่คูณเข้าไป 5 5 ได้ 25 ได้ 25x แล้วทีเนี้ยตัวนี้ก็ x ตัวนี้ก็ x เราก็ย้าย x ตัวเนี้ย มาลบฝั่งนี้เพื่อที่จะให้ตัวแปรเหลือตัวเดียว พอย้าย x ออกไปตัวนี้เราก็จะเหลือเป็น 0 ย้าย x ออกมา 25x ลบ x ตรงนี้ก็เท่ากับเป็นเลข1นะ ค่าสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยก็คือเลข1พอเราลบ 25 ลบ 1 ได้ 24 ก็เป็น 24x 0 เท่ากับ 24x แล้วทีเนี้ยเราก็ย้าย 24 เนี่ย ออกจาก x 24 มันเป็นคูณใช่ไหม ย้ายออกจาก x มามันก็ต้องมาเป็นหาร อันนี้เราสลับทางเฉยๆนะ คือเราย้าย x มาฝั่งนี้เราจะได้ดูง่าย แล้วก็ 24 เนี่ยมันเป็นคูณอยู่แล้ว มาหาลบมาทางเนี้ยมันก็จะเป็นหาร ตรงนี้ก็จะได้0หาร 24 0หาร 24 ก็ได้เท่ากับ 0เรา 0หาร 24 เนี่ยได้เท่ากับ 0 ตรงเนี้ยสิ่งที่เราควรรู้ บางคนบอกว่าอ้าวแล้วไปหาร 0 จะได้เท่าไหร่ใช่ไหมจะตอบเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือควรรู้ก็คือจำนวนใดๆ ไปหาร 0 มันจะมีค่าเท่ากับ 0 เสมอ จะเป็น 5 เป็น 10 เป็น 100 ก็ช่าง ถ้าตรงนี้มันเป็น 0 มันก็จะมีค่าเท่ากับ 0 แต่ ถ้าเอา 0 ไปหาร ฟังนะ ถ้า 0 ไปหารคือมันสลับทางกัน ก็คือ 24 หาร 0 เนี่ย ตัวนี้จะไม่มีคำตอบหรือไม่มีความหมาย ทำไมมันไม่มีคำตอบหรือไม่มีความหมาย เพราะว่า เนี่ย เดี๋ยว อันนี้ก็คือ เป็นเฉลยจบไปแล้วนะ เฉลยจบไปแล้ว x เท่ากับ 0 ข้อนี้ตอบ 1 ข้อนี้ตอบ 1 แต่อยากอธิบายต่อเรื่องการหาร เพราะว่าเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นทริคที่เราต้องจำเลยก็คือ ถ้า 0 อยู่ข้างบน ตัวหารอยู่ข้างล่างเนี่ย ถ้าเขาเขียนอย่างเงี้ย ก็คือจะมีค่า 0 แต่ถ้ามันสลับทางกันเมื่อไหร่ 24 อยู่ข้างบน 0 อยู่ข้างล่างเนี่ย ตัวนี้มันจะไม่มีความหมาย มันไม่มีความหมายเพราะอะไร เพราะนัยยะของการหาร ความหมายของการหารจำกันได้ไหม การหารคืออะไร การหารก็คือการแบ่งออกเป็นกลุ่มที่เท่าๆกัน หรือเอาออกลบออกครั้งละเท่าๆกัน ตัวอย่างนะ 6 หาร 2 เนี่ย คือ 6มันหาร2เขาบอกแล้วว่าหาร2ก็คือเอาออก2เท่าๆกัน ก็จะออกได้2 2 2 3ครั้ง3ครั้ง เอาออกเท่ากัน6ได้3ครั้งเพราะฉะนั้น6หาร2มันจะมีค่าเท่ากับ3เราเอา3มาจากไหนก็นับจำนวนครั้งที่มันแยกออกนี่ไง1 2 3ก็จะ6เท่ากับ3นี่คือเทคนิคการหาร และทีนี้เรามาดูถ้ามันเป็น0ล่ะ ถ้า6หาร0ก็คือ6เอาออกทีละ0 0 0 0ยังไงเพราะ0มันไม่มีค่าจะเอาออกหรือจะเอาเข้ามันก็ไม่มีค่าตรงนี้เขาก็เลย ถ้า ตัวเลขจำนวนใด หาร0เนี่ย0ไปหารตัวเลขจำนวนใดเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันไม่มีค่าไม่มีคำตอบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เป็นเทคนิคความจำแล้วก็จะอธิบาย เทคนิคการหารตรงนี้ให้ด้วย เป็นยังไงมั่งข้อนี้ ที่จริงตอบถูกกันหมดเลยนะไม่มีใครตอบผิดเลย น้อยพอน้องตอบมาผิดเราบอกลองคิดอีกทีสิ พอคิดมาอีกรอบก็ตอบกันหมด นี่แสดงว่า คณิตศาสตร์กพ.ปี60เนี่ยทุกคนต้องทำได้ทุกคนต้องพิชิตได้แล้วหลักการก็คือตรงไหนฝึกทำข้อสอบ ฝึกทำแนวข้อสอบเยอะๆพอเราเจอไปเยอะๆเจอเทคนิคการคิดไปเรื่อยๆเนี่ย พอตอนเราไปนั่งเข้าห้องสอบเนี่ยเราก็จะประมวลภาพออกมาเองอย่างข้อเนี้ย บางคนมองว่าเป็นง่ายๆเหมือนที่พี่แป้งบอกเมื่อกี้เส้นผมบังภูเขาแต่ในความเส้นผมบังภูเขาเนี่ยเราได้เทคนิคการแทนค่า เข้าไปแทนค่า เราได้เทคนิคการ ย้ายข้าง การคูณการหารแล้วเราก็มาได้ทิปว่า ทุกตัวที่มันไปหารศูนย์เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์แล้วถ้าตัวมันโดนศูนย์เข้ามาหารเนี่ยมันก็จะไม่มีค่าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นทิปแล้วก็ การหารคืออะไรตรงเนี้ยนะพอเข้าใจเนาะการหารคือแบ่งออก เท่าๆกันเนี่ยพี่แป้งก็ยกตัวอย่างให้ว่าให้เราเข้าใจง่าย เราก็ได้อีกในโจทย์ข้อหนึ่งเราได้ความรู้ตั้งเยอะเพราะฉะนั้น เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีโจทย์คณิตศาสตร์ทั่วไปเนี่ย ในปีที่ผ่านมาหลายข้ออยู่นะนี่ข้อนี้ก็เป็นข้อที่4แล้วแต่ทุกข้อจะเกี่ยวข้องกับสมการ เกี่ยวข้องกับพวกร้อยละเพราะฉะนั้นสมการเนี่ยถือว่าสำคัญมากการกำหนดตัวแปร การย้ายข้างสมการอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอยากให้น้องๆทุกคนฝึกทำความเข้าใจ แล้วแต่ถ้าพี่เอาโจทย์เข้ามาให้เป็นตัวอย่างเนี่ยพี่ก็จะให้ทิปครบเลย เหมือนที่เคยบอกถ้ามันตั้งหารจำนวนเยอะๆเราก็จะหารให้ดูคูณจำนวนเยอะๆเราก็จะคูณให้ดูแล้วมันมีวิธีการอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราก็จะทำให้ดูอย่างข้อนี้เราก็ทำอธิบายเรื่องการหารให้ดูและน้องๆก็จะได้ความรู้ เพิ่มเติมเข้าไป อย่าบอกว่าความรู้เพิ่มเติมเลย รื้อฟื้นความรู้ขึ้นมา บางครั้งเราเคยเรียนมาแล้วพวกเนี้ย แต่เราจำไม่ได้ หรือเรานึกไม่ออก แล้วก็ พอเรารื้อฟื้นคราวนี้มันจะจำได้แม่นแล้ว คือถ้าอ๋อรอบเนี้ย คือจะจำได้แม่นแล้ว เพราะทุกเรื่อง เราเรียนมาแล้ว เราผ่านมาแล้ว สำหรับวันนี้ เฉลย ข้อสอบจริงก็เฉลยไปแล้วพอแค่นี้แล้ว มี ข่าวสารมาแจ้งก็คือวันนี้เวลาเที่ยงตรง อาจารย์จรอาจารย์ภาคภาษาอังกฤษ ของ The First Tutor ก็จะเข้ามาพูดคุยกับน้องๆ มาให้เก็บความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ถ้าใครยังไม่แม่นภาษาอังกฤษ หรือว่าไม่อ่อนภาษาอังกฤษเนี่ย ก็เดี๋ยวเข้าไปดูไลฟ์สดอาจารย์ได้เลย แล้วก็สำหรับน้องๆที่สั่งซื้อหนังสือของ The First Tutor ไปเนี่ย มันก็จะมีช่องทางการติดต่ออาจารย์ ภาคภาษาอังกฤษเข้าไปสอบถามอาจารย์ได้เลย อาจารย์ใจดี ข้อไหนเราไม่เข้าใจ หรือว่าหลักการตัวไหนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเราไม่เข้าใจ เราสามารถ inbox เข้าไปคุยกับอาจารย์ได้เลย อันนั้นเป็น เขาเรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษสำหรับน้องๆที่สั่งซื้อ หนังสือจาก The First Tutor เพราะฉะนั้น การที่เราจะสอบผ่านได้เราต้องตั้งใจอ่านหนังสือ แล้วก็ การซื้อหนังสือจาก The First Tutor เนี่ย เราไม่ได้ซื้อแล้วซื้อเลย เราไม่ได้ขายแล้วขายเลยอย่างที่เราบอก เราขายแล้วเรามีบริการหลังการขาย มีการติว มีการใส่ใจ คือจะสอบถามหรืออะไรในเพจเราอ่ะ ก็จะมีติวเป็นจนกว่าจะสอบ แล้วก็ในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ย ก็สามารถสอบถามอาจารย์ได้เลย แต่ในส่วนของคณิตศาสตร์และภาษาไทย ก็ ถามหรือว่า inbox เข้ามาในเพจใน LINE ของเราได้ ซึ่งตอนนี้อาจารย์ภาษาไทยก็คิวเยอะยังไม่ว่างนะ ถ้าว่างเดี๋ยวอาจารย์ภาษาไทยก็จะเข้ามาพูดคุยหรือมาให้เทคนิค ของเรา แต่ น้องๆที่ สั่งซื้อชุด ติวไปแล้วอ่ะในนั้นอ่ะในคลิปวิดีโอก็จะมี ทั้งคณิตศาสตร์ไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครบ ก็ให้น้องๆฝึกทำแล้วก็ เปิดดูวิดีโอควบคู่ไปด้วย ตรงไหนไม่เข้าใจจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นอ่ะแล้วก็ การสอบก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ให้น้องๆทุกคนตั้งใจ ใครที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือก็ให้ลุกขึ้นมาจัดตารางการอ่านหนังสือ แล้วก็บังคับตัวเอง ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ต้องใช้คำว่าบังคับ เพราะว่าถ้าไม่บังคับบางครั้งเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน บังคับตัวเองวันเนี้ย ให้หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านลงมืออ่านหนังสือได้เลยอ่ะสำหรับวันนี้ พี่แป้งก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบกพ.ปี 60 เนี้ยสอบผ่านกพ.ปี 60 กันทุกคนค่ะ